มาดูเรื่องของฟุตบอลบ้างวันนี้มีการแต่งตั้งเฮดโค้ชฟุตบอลหญิงคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นเหมือนกับฟุตบอลชายเลยครับ คุณแป้งครับนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเปิดตัวฟูโตชิอิเคดะกุนซือชาวญี่ปุ่น เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับ เป้าหมายสูงสุดก็คือพาทีมไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกอีกครั้งให้ได้เป็นสมัยที่ สาม ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะจัดการแข่งขันที่บราซิลนะฮะ พูดถึงประวัติหน่อย ฟูโตชิ
ค่ะ
อิเคดะเนี่ยเป็นเฮดโค้ชวัย ห้าสิบสี่ ปี เริ่มต้นอาชีพโค้ชกับสโมสรอุระวะเรสชุดเยาวชนเมื่อปี เก้าสิบเจ็ด จากนั้นปี สองพันสิบสอง ย้ายไปทำงานกับอวิสปาฟุกุโอกะชุดใหญ่จนถึงปี
อืม
สองพันสิบหก แล้วมาคุมทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบ คว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี ยู สิบเก้า แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ ยู ยี่สิบ World Cup สองพันสิบแปด ครั้งแรกที่ฝรั่งเศสได้สำเร็จ จากนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นหญิงนะครับ ชุดใหญ่เลย
ค่ะโอ้โฮ
และพาทีมเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ FIFA Women's World Cup สองพันยี่สิบสาม และเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายโอลิมปิกที่ปารีสฝรั่งเศส และก็เพิ่งจะหมดสัญญากับสโมสรฟุตบอลญี่ปุ่นกับสมาคมเนี่ยเมื่อสิงหาปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เองนะฮะ
ค่ะปีที่แล้วนี่เองนะคะ มิน่าล่ะก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการมาดามแป้งเขามีการแง้มออกมาแล้วนะผ่านแบบโซเชียลต่างๆ เขาบอกว่าเชื่อเลยว่ากุนซือใหญ่ของฟุตบอลหญิงไทยเนี่ยดีกรีผลงานไม่ธรรมดา
อืม
ซึ่งไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ตอนนี้ลง Made in Japan ทั้งชายทั้งหญิงแล้วนะเฮดโค้ชฝ่ายชายก็เป็นมาซาทาดะอิชิอินะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝ่ายหญิงก็เป็นฟูโตชินะคะ นอกจากนั้นในชุด ยู ยี่สิบสาม ก็เป็นทาคายุกินิชิงายะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ใช้คำว่า Japan Way ในระบบของมาดามแป้งจริงๆนะคะ
ครับ
ซึ่งการทำงานเขาก็จะเริ่มทำงานทันทีค่ะ เดี๋ยวก็จะมีการวางแผนกับฝ่ายทีมชาติหญิงนะคะ เกี่ยวกับการเก็บตัวฝึกซ้อม เพราะว่าจะมีปฏิทินฟีฟ่าเดย์นี่เป็นครั้งแรกของปีนี้เลยค่ะ สำหรับฟีฟ่าเดย์ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยโค้ชฟูโตชิเนี่ยเขาก็จะไปดูฟอร์มนักเตะในไทยวีเมนลีก
อืม
สองพันยี่สิบห้า ที่จะเริ่มเตะวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
พูดถึงโปรแกรมครับล่าสุดเนี่ยสมาคมฟุตบอลได้ตอบรับส่งทีมเข้าร่วมรายการ
ค่ะ
Pink Ladies ครับที่ดูไบ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จากนั้นก็คือโปรแกรมฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกจะเตะกัน ยี่สิบสาม มิถุนาถึง ห้า มกราคมปีหน้า และไฮไลท์ก็คือ ซีเกมครับซีเกมช่วงธันวา
ค่ะ
หกแปด แล้วก็เป้าหมายสูงสุดอย่างที่บอก สองพันยี่สิบเจ็ด กับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายที่บราซิลนะครับ
อืม